กราบสวัสดีนะครับท่านผู้ชมทุกคนนะฮะแล้วก็ชาวคอเกมทุกคนนะครับยินดีต้อนรับสู่ channel Magister Game ก็ในวันนี้นะผมก็จะเล่นในเกม francisca นะครับผมก็ซึ่งเป็น เกมโปรเจกต์ใหม่นะโปรเจกต์ใหม่นะครับผมนะก็เป็นเกมแนวแบบ สิ่งลึกลับอะนะฮะสิ่งลึกลับที่เรียกว่าจะเรียกว่าผีก็ได้ <laughs> นะครับผมนะต้องบอกว่าเกมนี้ราคาไม่แพงครับอยู่ใน Steam ราคาไม่แพงเลยนะฮะแค่20กว่าบาทเองมั้ง นะฮะใครสนใจก็ไป search หาชื่อใน Steam ได้ฮะแล้วก็ไปซื้อได้นะครับไม่แพงเลยนะ แต่ผมไม่เคยเล่นนะเดี๋ยวลองเข้าไปเล่นดูว่าข้างในมีอะไรบ้างนะฮะก็ก่อนจะเข้าไปเล่นนะก็ จะมาพูด ถึงเนื้อเรื่องในเกมนี้ก่อนนะก็ในเรื่องในเกมนี้ก็เกี่ยวกับ เด็กผู้ชายคนนึงนะผมที่พ่อแม่เขาเนี่ย ได้ที่ทำงานใหม่ฮะเลยต้องย้ายเมืองใหม่นะครับซึ่งเด็กคนนี้เขาเลยต้องย้ายตามพ่อแม่มาที่เมืองใหม่นี้เหมือนกันนะครับผมแล้วก็ได้มีบ้านหลังใหม่นะครับผมแล้วก็พอเขาอาศัยอยู่ในบ้านหลังนี้สักพักหนึ่งเนี่ยเด็กคนเนี้ย เขารู้สึกได้ว่าในบ้านหลังเนี้ยมันมีอะไรซึ่งผิดปกตินะครับผมซึ่งแบบ มีอะไรแปลกๆอ่ะนะฮะจนอาศัยอยู่ไปสักพักหนึ่งเนี่ยพ่อแม่เขาเนี่ย จำเป็นต้องไปที่ต่างประเทศเป็นเวลา1สัปดาห์นะครับผมจนทำให้เขาเนี่ยต้องอยู่คนเดียวในบ้านหลังนี้นะครับ เนื้อเรื่องก็น่าสนใจอยู่นะเนื้อเรื่องก็น่าสนใจนะไปเดี๋ยวเราลองไป สัมผัส ข้างในกันว่ามันจะ สยองแค่ไหนนะฮะไปครับผม อันนี้ก็มีทั้งหมด7วันนะ7วัน เรามาดูกันนะฮะ อ๋อเราข้ามไม่ได้ด้วยนะไหมเราเลิกแล้วข้ามไม่ได้ต้องเล่นวันไปนะอ้าวนี่มาแล้วเนี่ย สวัสดีฉันชื่อไมค์อายุ24ขวบฉันต้องไปโรงเรียนแต่ว่าตอนนี้ฉันอยู่ในช่วงวันหยุดสุดสัปดาห์บริษัทที่พ่อแม่ของฉันเนี่ยทำงานเนี่ยได้ย้ายอยู่ในเมืองนี้เราก็เลยต้อง ย้ายตามมาด้วยนะครับผมฉันเริ่มได้ยินเสียงแปลกๆนะครับในบ้านหลังนี้และเมื่อไม่นานไม่กี่วันเนี้ยฉันบอกได้เลยว่ามีบางอย่างเนี่ยหรือมีบางคนเนี่ยอยู่ในบ้านหลังนี้ด้วยนะครับ พอฉันมองออกไปข้างนอกที่หน้าต่างเนี่ยฉันก็ได้เห็นรูปร่างบางอย่างที่เหมือนกับเด็กผู้หญิงนะครับ และเมื่อไม่วันวันนี้นะฮะเธอก็ได้มาทิ้งกล่องของขวัญที่หน้าประตู ของเราพอฉันหยิบขึ้นมาเนี่ยเธอก็เริ่มตามฉันเรื่อยๆวันถัดมาฮะเพื่อนบ้านของฉันเนี่ยได้บอกว่ามีเด็กผู้หญิงคนนึงเนี่ย ชอบมาเล่นที่บ้านหลังนี้บ่อยๆชอบมาเล่นซ่อนหานะครับผมกับคนที่อยู่ในบ้านหลังนี้บ่อยๆแล้ววันนี้เนี่ยพ่อแม่ของฉันเนี่ย ต้องเดินทางไปเม็กซิโก1สัปดาห์นะครับผม ฉันเลยต้องอยู่ในบ้านหลังนี้เพียงคนเดียวนะครับ สยองแล้วว่ะ <laughs> ใช้ได้โอเคครับไปเลยดีกว่า เฮ้ย โอเค อะไรเมื่อกี้อะไรอ่ะ ได้ยินเสียงอะไรปะ อันนี้ไม่เลยฮะ อ๋ออันนี้เรามีกล้องเห็นไหม อยู่ที่สุด อ่าฮะโอเค นี่เราเหมือนเป็น มีกล้องทั้งหมด4ตัวครับผม อันนี้ต้องดูกล้องเหรอวะ เมื่อกี้เสียงอะไรวะตกใจ โอเคไป นี่กล้อง 1 2 3 4 4ตัวครับผม เนี่ย เลื่อนก็อ๋อก็กดโอเคมีกล้องที่1 2 3 4ครับไป กด F อ๋อกล้องแปลว่าต้องเอากล้องไปตั้งครับ เสียง ภาพก็ถือว่าไม่น่าเกลียดนะ ตั้งไหนดีอะ ภาพก็ถือว่าไม่น่าเกลียดนะฮะผมตั้งอย่างนี้กันตั้งอย่างนี้อ่าฮะ หันกล้องออกมาฮะ ด้านนี้นี่กล้องนี้ โอเค นี่กล้องที่ไหน เดี๋ยวนะขอสำรวจนะ อันนี้กล้องที่3ครับ โอเค เดี๋ยวเราเอากล้องมาติดก่อนนะ ถือว่าซาวใช้ได้เลยเนี่ย คืออย่างที่บอกในเรื่องฮะคือเราสัมผัสได้ว่าบ้านหลังนี้แปลกๆเลยต้องเอากล้องมาติดใช่ไหม โอ้มีชั้น2เลยครับ โอ้ชั้น2อย่างมืดเลยว่ะ อย่างมืดเลยโอ้ยไฟดับ ผมตั้งนี้แล้วกัน ตั้งนี้กัน หันกล้องออกมาหันหน้ากล้องมา ใช่ปะดูขอดูดูหน่อย โอเคครับโอเคตรงเห็นมันได้พอดี เปิดไฟได้ไหมตรงเนี้ย โอเคเปิดไฟนี้ผมว่าเปิดไฟหมดดีกว่า <laughs> เปิดไฟหมดดีกว่า ทั้งบ้านเลยอะทั้งบ้านเลยอะ รู้สึก ไม่ปลอดภัยมากๆเดี๋ยวเราไปเอากล้องวิ่งได้ไหมเอาวิ่งได้ครับวิ่งได้ก็ไม่บอกกูหาเอ้ยกูเดิน โอเคไป เราไปดูนอกบ้านกันบ้างไหมฮะ ไปดูนอกบ้านกันดีกว่าครับ โอ้ยประตูฟาดหน้าอุ้ยกล่องอะไรอ่ะ อ๋อกล่อง ผมว่าตั้งหน้าบ้านไว้หนึ่งดีกว่า ดูไปดูหน้าบ้าน กล่องไอ้นี่ครับกล่องที่ในที่เขามันเขียนบอกอ่ะ ขอดู อ้าวแล้วคุณส่องมาเอ้าส่องผิดเหรอ ขอแก้ก่อนนะฮะ ต้องส่องไปข้างนอกดิ อันนี้ โอเค กล่องที่แบบพอหยิบมาในที่มันอะไรนะที่มันเขียนในกระดาษนะฮะว่า พอหยิบกล่องมาเมื่อไหร่อ่ะเหมือนว่า จะมีผู้หญิงคนหนึ่งตามมาตลอดนะฮะ อีกกล้องหนึ่งไว้ไหนดีอ่ะ กล้องหนึ่งไว้ไหนดีวะ ข้างบนข้างนอกก็มีแล้วอ่ะผมลองขอดูนะ เอาอย่างนี้กันบันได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  ไว้ได้ไหมไม่ได้ครับ เอาอย่างงี้บันไดบันไดบันได โอเคเอ้ยหันมาตรงนี้ โอเคฮะมา โอเคบันไดอย่างงี้ มุมบันไดไม่ค่อยดีเลยว่ะใช่ไหมเถอะ งั้นคือว่าโอเคที่เหลือฮะ คราวนี้ผมว่าเราต้องหยิบกล่องแน่เลย ทำไงอ่ะหยิบกล่องแล้วต้องปิดต้องหนีเลยปะวะ เอางี้ ถ้าหยิบกล่องผม วิ่งขึ้นไปชั้น2ซ่อนในห้องห้องหนึ่งโอเคปะ นะ พร้อมนะฮะ ไป กูวิ่งแล้ววิ่งแล้ววิ่งแล้ว ได้ยินเสียงแปลกไหมได้ยินเสียงแปลกไหม ได้ยินเสียงแปลกไหม ไอ้ข้างล่างนี่คือความกลัวนะฮะนั่นคือขีดความกลัวอย่าให้เยอะครับ ถ้าเยอะไม่ดี นี่กล้องที่3กล้องที่2กล้องที่1ครับ มีกล้องหนึ่งอยู่แถวหน้าประตูเรานะ นี่ข้างนอกบ้านกล้องที่4คลิกขวาเมื่อกี้ที่มัน พอคลิกขวาหลับตาครับลดความกลัว ลดความกลัวฮะ ผมไม่แน่ใจว่าถ้าความกลัวมันเต็มเนี่ย มันจะเกิดอะไรขึ้นแต่ว่าทางที่ดีเรา อย่าให้มันเยอะดีกว่า โอเคฮะเรามาดูกล้องกันต่อ เฮ้ยเสียงอะไร เสียงอะไร โอ้ความกลัวขึ้นโอ้ความกลัวขึ้นแรงมาก ตอนนี้อุ้ย เห็นไหม นี่ไง ผีหรือว่าอะไรวะตุ๊กตาเหรอ โอ้ความกลัวขึ้นเยอะครับลดก่อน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 ไม่เอา ข้างบนจับเวลาฮะเหลือ3 นาทีจะผ่านคืนแรกครับ ลดให้เหลือสักศูนย์ไปเลยศูนย์ไปเลยความปลอดภัยไว้ก่อน โอเค คราวนี้เราดูกล้อง ยังคงอยู่ในกล้องที่3นะฮะ ส่งสิ่ง ยังคงอยู่ในชั้นล่างอยู่ข้างล่างอยู่ข้างล่างอยู่ ความกลัวขึ้นเร็วมากเลยอ่ะ อีก2 นาทีครับ จะผ่านคืนแรก อดทนไว้ก่อน โอ้ขึ้นเยอะไปหลับตาก่อน ลดความกลัวก่อนนะ โอเคโอเค อีก2 นาทีครึ่งครับ ใจเย็นโอมใจเย็นหลับตาให้เหลือศูนย์ไปเลยเพื่อความปลอดภัยฮะ ไม่อยากเสียงอะไรนั้น เสียงใหม่ไอ้ห่าเลย ยังอยู่ที่เดิมฮะอยู่กองที่3กล้องมุมนี้ไม่ดีเลย ยังคงวนเวียนอยู่ตรง ชั้นล่างนะฮะตรงโต๊ะกินข้าวปะ ข้างนอก ตรงนี้เขาจะวนเวียนบ่อย โอ้ความกลัวก็เยอะความกลัวเยอะเกินไปแล้ว โอเค อันนี้กล้องหน้าอันนี้อะไรวะอันนี้กล้องหน้าห้องเราฮะกล้องที่1ผมมาตรงนี้นี่กูผวา <laughs> แต่มันอยู่หน้าห้องผมนี่แบบ โอเคมันอยู่กล้องที่3ฮะ ผีมึงก็ไม่ค่อยน่ากลัวเลยโอ้ ไปไหน โอ้ยความกลัวขึ้น80ครับ หลับก่อน จะหมดเวลาแล้วจะหมดเวลาแล้วครับ เร็วคอมอน จะหมดเวลาแล้ว ไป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 มันจะได้ไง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 ไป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  มันจะได้ไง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 ไป What? What the มันเจอได้ไงวะ เอาใหม่ ผมว่า ตรงที่เก่าไม่ปลอดภัยว่ะ ผมว่าจะเปลี่ยนผมว่ามุมห้องเนี้ยดีแล้ว เฮ้ยผมว่าตรงเนี้ยดีแล้วตรงนี้ดีตรงนี้ดีแล้วผมว่าตรงนี้ดีแล้วนะ หาครั้งนี้หาที่ซ่อนใหม่ดีกว่าครับ โอเคครับในกล้องตัวท้ายแล้ว ผมว่าผมจะซ่อนในตู้เสื้อผ้า ตู้เสื้อผ้าตรงเนี้ย เนี่ย เขาเรียกว่าที่ที่ปลอดภัยที่ที่อันตรายสุดคือที่ปลอดภัยสุดฮะ <laughs> จะใช้ได้กับผมหรือเปล่าไม่รู้โอเคเช็คกล้องครับ อันนี้ชั้นบนฮะโอเค เราเปลี่ยนจุดหน่อยนะเพราะว่า เนี่ยนะเปลี่ยนกล้องนี้ จากจุดที่แบบมันมุมอับตรงบันไดเราเปลี่ยนมาตรงนี้แล้วผมไปซ่อนตรงในตู้เสื้อผ้านั้น โอเคครับ เรามาเริ่มกันดีกว่า เก็บก่อน ไป ทันปะวะ ทันปะวะ เนี่ยแต่กล้องเนี้ยมันอยู่ในห้องเนี้ยแล้วเห็นมันอยู่ในห้องเนี้ยชิบหายนะ <laughs> ชิบหายเลยนะ ว่ามันอยู่ชั้น2ครับ ใช่ปะ ผมว่าผมจะเอาความกลัวเนี่ย พยายามไม่ให้เกินโอ้ยอยู่ชั้น2ครับ โอเค ความกลัวผมจะพยายามไม่ให้เกิน70ผมจะประคองไม่ให้เกิน70พอแล้วครับ พอแล้ว โอ้ยอย่าเข้ามาเลย เธอเป็นใครอ่ะฮะ ทำไมถึงมา อู้อยู่นอกบ้านครับ รับก่อน แม่งเอ้ยวันแรกกูก็โดนเลย เฮ้ย โอเคพอละ พอละ ตอนนี้ยังไม่เห็นฮะ เฮ้ยมันอยู่ข้างหน้าห้อง มันอยู่ในห้องเดียวกับผม Fuck รับก่อน ลดความกลัวก่อนครับลดความกลัวก่อน ผมไม่แน่ใจนะว่าการที่แบบ เปิดไอ้ดูกล้องเมื่อกี้มันทำให้มันเห็นหรือเปล่า โอเคครับ ชิดแล้ว ชิดแล้ว อย่านะ อย่านะ มันจะมีส่วนปะวะการที่เปิด ถ้าเปิด ดูกล้องกันหน้าแล้วมันจะรู้ว่า อย่ากลัวลูกอย่ากลัวอย่ากลัวลูก นะ น้องไม้ ไม่เป็นไรน้องไม้ Shit เฮ้ย โอเค พอมาส่งเสียงแล้วผมจะเก็บกล้องแล้วกัน ผมว่ามันอาจจะมีส่วนที่มันรู้ กล้องที่3ฮะสำคัญคือกล้องเนี้ยโอ๊ย อย่าตามกู โอ๊ย ไม่โหดอะ อะไรวะแค่วันแรก กูตายไป2 รอบเลย <laughs> โอ้ย โอ้ย ผีไม่น่ากลัวตอนโผล่มาแล้วแบบ โผล่มาแล้วซาวมันขึ้นแล้วแบบโอ้ยกูสะดุ้งเลย โอเคครับผมก็ติดกล้องสี่ตัวเรียบร้อยนะ ก็มีเปลี่ยน คือผมถ้าจะเปลี่ยน มีแค่อันนี้ครับที่เหมือนเดิมแต่ที่เหลือเปลี่ยนมุมหมดเลย อันนี้กูหันทางไหนเนี่ยไอ้ห่า อันนี้ผมมีติดกล้องอันนี้อันหนึ่งครับ โอ้โหกูหันผิด ในห้องนี้ฮะ ผมจะเปิดประตูห้องนี้ไว้ผมจะปิดประตูห้องนี้ไว้ปิดไฟด้วย พอไปเปิดไฟล่อมันเข้ามาห้องนี้ คราวนี้ผมจะซ่อนในห้องนี้ครับแล้วก็ปิดไฟด้วย ใช้ช่วงเวลาหนึ่งวิ่งขึ้นมาให้ได้ เดี๋ยวเวลาเก็บกล่องครับ ตายไป2 รอบแล้วเตรียมพร้อมฮะ จะวิ่งขึ้นตรงนั้นปิดไฟด้วย อะไรวะ อะไรวะ ชิต กูรู้ได้ไงวะ ผมหน้าจอสั่นเห็นปะ มันเจอผมเหรอ Fuck off โอ้ยเกิดจอซ่อนที่นั้นแม่งเอ้ย กูรู้ได้ไงเนี่ย ชิบหายแล้วชิบหายแล้ว ให้กูเหอะให้กูผ่านเถอะขอร้องแหละ อีกแล้ว อีกแล้ว กูรอดได้ไงเนี่ย เสียงอยู่ข้างหน้าแม่งเหมือนอยู่หน้าห้องกู เสียงนี่แบบ ผมพยายามควบคุมความกลัวให้แบบน้อยๆลงยิ่งดีครับ จะพยายามไม่ดูกล้องบ่อยแล้วกัน พอดูกล้องบ่อยทีไรแล้วมันมาโผล่มาหาหลอดเลยหลอดเลยครับ แล้วกูรอดได้ไงสองรอบ ขอดูหน่อยกัน โอ้ยพอกูเปิดกล้องทีไรต้องมีเสียงวีดวาดตลอด ใจเย็นโอมใจเย็น ใจเย็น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  ใจเย็นใจเย็นมันหาไม่เจอหรอกมันหาไม่เจอหรอก มันหาไม่เจอหรอกโอม มันแค่เด็กผู้หญิงตัวเล็กคนหนึ่ง มันหาไม่เจอหรอก โอ้ย Come on Come on แม่งเสียงดังมาก เสียงแม่งอยู่เหมือนมันจะคอกข้างๆหูกูเลย โอ้ยจะหมดเวลาแล้วขอร้องแหละ กูหลับตาให้บ่อยๆนี่ โอ้ย ผีไม่น่ากลัวครับ แต่เสียงแม่งน่ากลัว ขอร้องแหละ ขอร้องแหละ ให้กูเถอะให้กูผ่านเถอะ คืนแรกกูตายไป2 รอบแล้วเนี่ย โดนตามเจอ2 รอบเลยอ่ะ โอ้อีก15 วิ อีก15 วิ Come on come on come on come on bitch come on bitch Yes กูผ่านแล้ว ผมงง นี่ไง level complete ผมงงมากว่ามันเจอผม แต่ผมสงสัยมันให้เกมมันให้ช่วงเวลาที่แบบ มองหาเจอมันให้ช่วงเวลาหนีนะฮะ ก็เลยแบบ รอดเฉยนะ เนี่ย อีกหนึ่งรอดแล้วครับ โอ้ย ก็พอแค่นี้ก่อนนะครับผม ตอนแรกผมกะจะว่าเล่นคลิปหนึ่งอ่ะ2 วัน คือวันที่1วันที่2แต่กลายว่าคลิปแรกนี่ <laughs> ไม่ใช่กลายว่าวันแรกเนี่ย ใช้เวลาในการเล่นค่อนข้างจะนานนะเพราะโดนหาเจอไป2 รอบ game over ไป2 รอบ โอ้ย โอเคครับ ก็หวังท่านผู้ชมทุกคนจะชอบกันนะครับผม ก็เหมือนเดิมนะถ้าใครชอบกันก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ได้นะ เพื่อรับชมในตอนต่อไปนะครับผม สวัสดีนะ Magister Game ต้องขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ เจอกันคลิปหน้าครับผม เดี๋ยวผมว่ากะว่าคลิปหน้าจะลองไปสำรวจข้างนอกดูว่าข้างนอกมีอะไรบ้างนะฮะ โอเคครับ บ๊ายบายครับ see you ครับ เจอกันคลิปหน้า